ครับพี่
เล่นสองเจ็ดห้ามานานยัง
จริงๆแล้วอ่ะผมขับรุ่นเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วนะ เริ่มแรกเลยเมื่อปีประมาณปีห้าสี่ ผมก็ขี่รุ่นนี้อยู่
อันนั้นก็เอาไปแข่งเหมือนกัน
ใช่ฮอตเลย เราพักไปทำงานแล้วก็ดูจังหวะมันคึกคืนเหมือนเดิม
อ่า
เราชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว
ครับ
มันมีเสน่ห์ของมัน
เครื่องมันก็แรงขึ้นทุกที รถมันก็ต้องเร็วขึ้นทุกที
ครับ
แต่ว่าหน้ายางถูกกำหนดให้ได้ใช้แค่ สองเจ็ดห้า เหมือนเดิม
ครับพี่
เราจะมีวิธีทำยังไงบ้าง
เทคโนโลยีไง ก็เอากล่องทำอะไรได้บ้าง set boost control ยังไง traction control slip คือเดี๋ยวนี้กล่องมันล้ำพี่ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยถ้ามันทำงานต่างกันเนี่ยก็คือมันฟรีใช่ไหม
ใช่
พอมันฟรีเนี่ยเราจะให้กล่องมันโหลดอะไร
เช่นมีเราโหลดอะไรบ้าง
โหลดไฟ
อ่า
ไม่ให้มันแวดสังเกตในรถผมเกียร์หนึ่งก็ไม่ค่อยแวดหรอก
กลับได้เลย ครับวันนี้เรากลับมาจากบุรีรัมย์นะครับ เราผ่านโคราชเราก็มาหาคนนี้แน่นอนครับ ตู่โคราชครับ สวัสดีครับตู่
สวัสดีครับ
ก็ปลายปีนี้ก็มีลุ้นจะได้วิ่ง ก็ตู่เตรียมตัวไงบ้าง
Pro Six ก็มี อาร์ สามสอง เอส คา
อาร์ สามสอง คันเดิมป่ะ
คันเดิมแต่เบากว่าเดิม
อืม
เครื่องแรงกว่าเดิม
ไม่ไม่รู้จะลดยังไงแล้วนะคันนั้นอ่ะ โอ้โหแบบ
ใช่แล้วก็ Pro Six มีคันหนึ่งรถเพื่อนผมเซฟิโล
ครับเป็น ครับ
อันนั้นวิ่งอยู่แล้ว
ถึงคันนี้บ้าง คันนี้เป็นรถ
สองร้อยเอ็กครับสองเจ็ดห้าใช่ครับ
นายสิบห้าโอเคครับ คันนี้จะทำลงในแข่งในรุ่น
สองเจ็ดห้า Special
อ๋อ หรือว่าถ้าเป็น Souped Up ก็จะเป็น Pro สองเจ็ดห้า หกสูบภายนอกหน้าตาเนี่ยไม่เดิมแน่เป็น
ใช่ครับ
เอส สิบห้า
ใช่พี่
ครับ อันนี้เป็นชุดแต่งของอะไรครับ
เวอร์เทคพี่
แก้มเกิ้มอะไรพวกนี้เราต้องดัดแปลงอะไรไหมในการเอามาใส่กับสองร้อยเนี่ย
มันจะมีชุดแปลงสองร้อยในสิบห้าขายพี่
อ๋อ ก็คือไม่ต้องมานั่งตัดสอบไม่ต้องมานั่งอะไรแล้วก็เล่นเลย
ไม่ต้องครับ ร้อยดอลได้เลย
ร้อยน็อตได้เลยแจ๋วฝาโปร่ง
ครับพี่ ฝาโปรง เอส สิบห้าครับ
คือสามารถใส่ part ของ เอส สิบห้า ได้เลย ไฟหน้า
ใช่ครับฝาหน้า เอส สิบห้า พี่
ครับ อันนี้ของซิ่งแน่นอน
Origin
อันนี้มาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ มาพร้อมสปอตไลท์พร้อมเลย
ภายนอกก็ดู clean ๆเรียบๆถามถามหน่อยปกติแล้วรถรถรถ drag เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเน้นเรื่องความ clean ความอะไรกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็คือเน้นเรื่อง performance กัน
ครับพี่
ทำไมตู่ถึงเน้นว่าคันนี้มันต้องดู clean ดูสะอาด
อย่างแรกอะมันเป็นรถผมเองก็เลยอยากฉีกแนวด้วยให้มีเอกลักษณ์หน่อย
คือแนวแบบสติกเกอร์เยอะๆอะไรเนี่ยเราเจอกันบ่อยแล้ว
อยากทำรถแล้วให้คนคนจำ
มาถึงในส่วนของเครื่องยนต์
ครับพี่
เปิดฝามาแล้วรู้สึกว่าชอบมากแล้วเหมือนรถถ้าเห็นแต่ฝาเนี่ยเห็นแต่เครื่องเนี่ยผมนึกว่ารถบ้านนะ
<laughs>
ปกติแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่ารถ drag เนี่ยทำไม่สวยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นรถแข่งเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยได้ เก็บรายละเอียดที่ไม่เกี่ยวกับ performance สักเท่าไหร่ รอบนอก
คอยดีไฮเปอร์จูน มี header เทอร์โบ wastegate อันนี้ทั่วไปครับ Precision
ครับ เบอร์อะไรครับผม ใหญ่เหลือเกิน
แปดศูนย์แปดศูนย์ เท่าเท่ากับวีโก้พี่ขุนอะ
อืม
แคมเคียวฟอร์ดสองร้อยเก้าสิบกว่า เครื่องก็ไม่มีอะไรครับ มีลูกก้านประกับเมนปกติ ไดซัม
อันไดซัมเนี่ยมันส่งผลดีในด้านไหนบ้าง
แรงดันน้ำมันเครื่องเสถียร และอีกอย่างนึงคือมันไม่บ้วนพี่
ไม่บ้วนด้วย
มันไปอยู่ที่ถังหมดครับ
อันนี้คือที่อุดไว้
ใช่ครับ
อ๋อ
ระบบไดซ่ามันไม่ต้องใช้พี่
ก็คือถังน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านท้ายรถก็คือใต้ท้องรถจะไม่มีแข้งละ
เป็นแข้ง billet
อ๋อครับ
จริงๆเป็นแข้งธรรมดาอะไรพี่ผมใส่เอา
แสวรอ
ให้มันครบเซ
ใช่
<laughs> ให้มันครบชุด
ครับผมก็ปั๊มน้ำมันเครื่องตัวนี้ยี่ห้ออะไรครับ
ปีเตอร์สันครับ
อืม
ห้า stage
ห้า stage เลยเหรอ
ใช่ครับ
มันมันห้า stage เนี่ยมันจะเป็นยังไง
จริงๆรถ drift พวกผมอะผมใช้สี่ stage กันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้รถ drift อะพื้นที่มันจำกัดจริงๆรถ drift ก็อยากให้ห้าแหละ
อ่า
พอมันเป็นรถ drag มันโล่งผมก็เลยเอาห้า stage เลย
อ่ะไอแต่ละ stage เนี่ยมันมันมันทำงานยังไง
ก็ ห้า stage ก็เหมือน มีลูกสูบห้าชุด
อืม
มันก็ลูกสูบมันเยอะกว่าสี่ก็น่าจะดีกว่าสี่นะพี่
อ๋อคือดันดันส่งส่งแรงดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้
ใช่ครับเหมือนปั๊มลมอ่ะปั๊มลมก็มี stage เดียวสอง stage สาม stage
ครับ
แล้วก็สี่ stage ที่มันเยอะๆอะปั๊มใหญ่ๆก็มีเยอะหน่อย
อืม เสริมแรงดันให้มันให้มันมีผลไหมเวลาอย่างรถบางคนก็บอกว่าอย่างรถ
ใช่ครับ
circuit กับรถ drift เนี่ยเข้าใจได้
ครับพี่
อ่าว่าเวลามันเลี้ยวหรือว่ามันอะไรเงี้ยน้ำมันกระชอกไปกระชอกมาแต่ว่าถ้าเป็นรถ
ครับ ครับ
drag เนี่ยความจำเป็นของมันมากน้อยแค่ไหน
จริงๆในรุ่นสองเจ็ดห้าผมก็มองว่าไม่ค่อยจำเป็นหรอก
อ่า
แต่ใส่ให้มันครบเลยใช่ครับ
ก็อยากใส่อ่ะ เออก็คือถ้าใส่ได้แต่ถามว่าใส่ได้มันก็ดีไง
ใส่แล้วก็ดีครับ
ครับผมโอเคเครื่องตัวนี้อยู่ที่กี่แรงม้า
จูนไว้พันสองกว่า boost สองบาร์สี่แต่จริงๆแล้วผมว่ามันได้เยอะกว่านั้น
ครับ อืม
พอดีตอนจูนจูนกลางคืน
อันนี้เขา
มีพวกมาหา
อ๋อมีคนมาเยี่ยม
ใช่มีคนมาเยี่ยม
เบาเบาตูเบาอะไรเงี้ยก็เลยอยู่ไปพันสองก่อน
ใช่ครับก็เลยพอกัน ใช่ครับ
อันนี้ไส้ในก็ยังเป็นสามพันเหมือนเดิม
ใช่ครับ
สามพันพันกว่านี่ก็ไม่น้อยแล้วนะทำไมตู่ไม่ข้ามไปเล่นอย่างอย่างรถขุนเนี่ยเป็นสามพันสี่ไปเลยจบจบ
สองเจ็ดห้าถ้ามันแรงมันก็เกินยางครับพี่
แต่ว่าถ้าไปวิ่งแบบพวกรุ่น Pro Six ยางนิ้ว
ใช่ครับ
อันนั้นก็เล่นได้เลย
ใช่พี่คือมันแรงไปก็ข้อกำหนดอยู่ที่ยาง
แรงไปก็ฟรีเนาะ
ใช่พี่
ก็ไม่รู้จะทำไปทำไมเหมือนกันประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของระบบส่งกำลังเกียร์
ใช่ครับ เกียร์เป็นเอ่อ Tremec ที่ Supra เร็วที่สุดในโลกเกียร์ H สีส้มอ่ะ
อ๋อ
ใส่อะ
เป็น H pattern
H Pattern Dog
ครับ
ครับพี่
เกียร์เทรมเนี่ยกี่ speed ครับ
หก speed
สับทันเหรอ
ก็วิ่งสี่อยู่แล้ว dog ring มันเป็น dog แค่สี่เกียร์
ครับ
เกียร์ห้าเกียร์หกเนี่ยต้องเหยียบคลัตช์ แต่เราไม่ได้ใช้หรอก
อ๋อ อืมแล้วทำไมเขาไม่ทำเป็น dog หกหกเกียร์ไปเลย
ก็คงไม่ได้จำเป็นใช้
ก็คือเหมือน
เพราะว่าที่นู่นก็วิ่งสี่เกียร์อยู่แล้ว
ก็ห้าหกเผื่อไว้ว่ารถคันนี้อาจจะไปวิ่งถนนวิ่งไฮเวย์บ้างก็ห้าหกได้
อ่าประมาณนะครับ
แพงไหม
สี่แสนนะ สี่แสนกว่า
ครึ่งล้านครึ่งล้าน
<laughs> ระบบส่งกำลังตีว่า มีครบ
อืม
เพลาข้างไดชาร์ป
ครับ
คลัตช์สี่แผ่น โอ เอส
คลาสสี่โอ้โหเรื่องของช่วงล่าง
ก็ข้างหน้าก็ปกติไม่มีอะไรพี่
ครับ
มีโช้คมีหนวดกุ้งทั่วไปเลยไม่ได้อะไรมาก
ครับ
แต่ข้างหลังมีครบทุกชิ้นมีปีกนกโช
ครับ
camber
ครับ
แขนยาว
อ่า
มีดามนู่นดามนี่ มีครบพี่
อันนี้เป็นแพรที่เรามาดามเองหรือว่าเป็นแพรซิ่งมาเลย
แพรเราดามเองครับ ตอนแรกใส่เป็นของซิ่ง ไม่ค่อยเข้ากัน
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ที่มันคุ้นเคยดีกว่า
ทำขึ้นมาเองป่ะหรือว่าไง
ไม่พี่ก็ซื้อใส่เนี่ยครับ ทั่วไปแต่เป็นของ
ครับ
เมกา
ยี่ห้ออะไร
เมแกนเลสซิ่ง
เมแกนเลสซิ่ง
ใช่ครับ
โอเคแล้วโช้คหลัง
เป็น double adjust
ครับ
bump มา rebound
อ่า
เป็นของเมกาของเจ็ค
ครับแต่ว่าแอบเห็นนะว่าหัวโช้คข้างบนอ่ะ
ใช่ครับ
มันเป็นมันไม่ใช่แบบว่าปกติมันจะเป็นแบบเป็นบอจอย
ครับพี่ ใช่ครับ
ทำไมเราถึงต้องใช้แบบนี้
มันเป็นโช้ครถ drag เมกาพี่
อ่า
มันต้องมาแปลงให้มันเข้ากับสองร้อย
ครับก็ปกติเราก็จะเห็นแบบโช้คที่เป็นแบบ mounting เป็นเป็นยางปกติหรือเป็นบอจอยแบบปกติแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหูอย่างนี้
ครับ อันนั้นมันโช้คตรงรุ่นไง
อ่า
อันนี้มันเป็นโช้ครถ drag ที่เขาใส่ four link กันนะพี่
ครับ
ที่เป็นหูบนหูล่างอ่ะ
แล้วเรื่องของภายใน
ภายในก็ไม่มีอะไรมากครับ เรียบๆ มีคอนโซล มีแผงสวิตช์
ครับ
เป็นของลิงก์จอก็ลิงก์ครับเป็นอุปกรณ์ไฟเนี่ยเป็นของลิงก์ทั้งชุดเลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เป็นของลิงก์มาเลย อันนี้ก็เป็น ปุ่มของลิงก์
สตาร์ทง่ายไม่ต้องเหยียบคันเร่ง กลับได้เลย
ตู่ไม่เอาจริงรุ่นนี้ขนาดนี้วะเนี่ย
ต้องเอาดิ
ไม่เวลาผมทำอะไรตั้งใจทำให้มันดีนะ
ตู่เนี่ยก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งแต่ตอนนั้นมาเป็นปลาเป็นเด็กน้อยใส่กางเกงขาสั้นขับวอลโว่ป่ะ
ครับ ใช่พี่
แต่ว่าวันนี้มาก็ผ่านมาก็น่าจะมีเกือบยี่สิบปีแล้วนะพอผ่านมายี่สิบปีปุ๊บเรียกว่าความเก่าก็เพิ่มตามเวลานะครับอันนี้มาดูด้านหลังมั่ง
ประสบการณ์เยอะขึ้น หม้อน้ำบ้านเราครับ พวกกันทำให้
แล้วก็พัดลม
พัดลมเมกาสเปล
จริงๆแล้วพัดลมยี่ห้อนี้ผมผมใช้อยู่ก็ดีนะทน
แรงพี่
แรงทนไม่พังง่าย
ถังน้ำมันทำเอง
ครับผม
ปั๊มติ๊กอยู่ในนี้สามลูก
และไอเนี่ยไอกระป๋อนี้มันทำมันคืออะไรลูก
ราง balance พี่
ไหนไหนอธิบายให้ผู้ชมฟังหน่อยครับว่าทำไมต้องมี
คือราง balance เนี่ยมันมันมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกก็คือ สมมติปั๊มติ๊กพี่ออกมาสามลูกใช่ไหม
ครับ
เราก็รวมให้เป็นสอง
ครับ
เพื่อให้แรงดันทั้งสองเส้นน่ะมันมันคงที่
ครับ
ทีนี้ประเภทที่สองคือประเภทนี้ ไหลกลับตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าทำระบบนี้ regulate พี่ต้องใหญ่ ถ้าไม่ใหญ่เนี่ยกลับไม่ทัน ข้อดีของมันก็คือ มันไหลกลับเร็ว
ครับ
แต่ข้อเสียของมันคือ เคยเห็นเวลา regulate เด้งไหมถ้าเป็นกลับหน้า มันจะเด้งเยอะกว่าทำให้เปอร์เซ็นต์หัวฉีดอ่ะมันกินน้อยกว่า แต่ของเราหัวฉีดใหญ่ มันก็ไม่ได้แคร์อะไร เอาทำงานง่าย
แล้วก็ข้อดีแบบหนึ่งคืออันเนี้ยมันไม่เอาน้ำมันที่ร้อนจากในห้องเครื่องกลับมาด้วย
ใช่มันมันใช่ครับ แต่ข้อเสียมันก็มีไง ถ้าพี่เป็นหัวฉีดเล็ก หัวฉีดก็จะหมดเร็ว
อ่าฮะ
สมมติพี่ตั้งเดบาสามบาร์ใช่ไหม
อ่า
ถ้าพี่ boost สามบาร์ แรงดันพี่ต้องเป็นหกบาร์
ครับ
อันเนี้ยถึงจะปกติ
ครับ
แต่ถ้าเป็น regulate อย่างเงี้ย พี่เดินเบาสามบาร์พี่ boost สามบาร์ขึ้นเต็มที่เลยไม่เกินห้าบาร์ทีนี้ระหว่างห้าบาร์หกบาร์เนี่ยยังไงหกบาร์ ก็กินเปอร์เซ็นต์หัวฉีดน้อยกว่า
ครับ
นึกออกใช่ไหมนั่นแหละครับ
โอเค
ก็เอากล่อง set boost control traction control slip คือเดี๋ยวนี้กล่องมันล้ำพี่ไม่รู้ที่มันไม่เร็วเป็นกันพวกนี้หรือเปล่า
อ่านะมันก็ต้องนิดนึง
แต่ผมมีสวิตช์เปิดปิดแล้วจะกว่าจะใช้ไม่ใช้
ถ้า track เหนียวก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้อ่า
ใช่ครับถ้า track ไม่ดีก็ใช้
แล้วก็ boost ตามเกียร์ด้วย
ใช่ครับเกียร์หนึ่งคันนี้ boost บาร์ห้า
ก็เรียกว่าให้มันออกไปได้ก่อน
คันนี้จะวิ่งสองบาร์สองอยู่
อ๋อก็
สี่จริงๆถ้ามัน track มันเหนียวๆผมจะวิ่งสองบาร์ห้าสองบาร์หก
ไม่ต้องสมัยก่อนก็ต้องมานั่งเวลาเวลาออกรถปุ๊บเฮียล้อฟรีต้องมานั่งตีนกอคันเร่งเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
เมื่อก่อนขี่เราจะมี low high ใช่ไหม
อ่ากับอยู่ที่พวงมาลัย
ลืมบ้าง ตื่นเต้นหน่อยก็ลืมกดบ้าง
อ่า
อันนี้ไม่ต้องครับล้อฟรีกี่เปอร์เซ็นต์คุณยังไม่ต้องลด boost ฟรีเยอะ เดี๋ยว boost มันลงเอง
คือไม่ได้หมายความว่าฟรีนิดเดียวแล้วตัดเลยไม่ใช่
แล้วแต่เราตั้งครับ
อ่า
คันนี้ตั้งเยอะ เยอะจนเละเทะไม่รู้จะวิ่งคือผมลองผมอยากรู้ใช้ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงที่ผมเซตให้ลูกค้าบางคนเขาขับไม่เก่ง
เนาะ อ่า
พวกนี้มันช่วยได้เยอะ
อ่า traction มีไหมสมมติว่าวิ่งไปปุ๊บแล้วตูดมันไกวอย่างเงี้ย
มีหมดพี่คันนี้
แล้วก็มันตัดกำลังเลยบางทีคนขับยกคันเร่งไม่ทัน
ใช่ครับ คันนี้มีหมดทุกอย่างเนี่ยสวิตช์อยู่ที่แผงสวิตช์ไปดูได้เลยมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เพิ่ม boost
ครับ
อันนี้คือ boost ผมมีสาม stage stage แรกคือไม่ต้องเปิดอะไร stage สอง stage สาม อันนี้ก็ traction
อืม
traction ก็บวกได้สาม stage เอาแก่อ่อน น้อยมากแล้วแต่เราเซตไว้พี่
อันนี้ก็เราก็ต้องลองออกหกสิบฟุตดูเองแล้วก็เซตไปตาม
ใช่ คือเราขับเองแล้วเราจูนเองมันเลยเข้าใจง่ายหน่อย
อืม
ไอของพวกนี้คือมากับกล่อง
กล่องมีให้ครับแล้วแต่เราจะใช้ไม่ใช้
อ่าแล้วอย่างลูกค้ามือใหม่อ่ะที่อยากขับอ่ะ
ครับ
เราจะไปปรับไงให้เข้ากับเขา
รถบ้านในอู่เนี่ยที่ผมใส่ลิ้นไฟฟ้าหรือใส่กล่องลิงก์เนี่ยผมมีให้เขาโดยอัตโนมัติคือไม่ได้มานั่งอธิบายนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
คือให้เขาขับตามธรรมชาติเขาไป
ขับไงก็ขับไปเลย
เดี๋ยวกล่องมาจัดการตัวมันเอง
อ่า
มันก็เลยขับง่ายหน่อย
ครับ
ระบบเนี้ย
เพราะว่าถ้าไม่มีน่ากลัวนะบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคันนี้มันล้อมุมล้อมแปลกๆว่าแบบปกติเขาจะตั้งเป็นลบนิดๆอ่ะนะแต่อันนี้มันจะแบบตูดเขย่งเขย่งเหมือนเป็นบวก
ลบเยอะ คันนี้ยุบเยอะ
ครับ
คือผมกำลังไล่ช่วงล่างอยู่ ผมกำลังลองว่ายุบเยอะยุบน้อยหรือยังไงเราไล่อยู่พี่
ครับ
ลองทุกท่าตอนนี้ยุบประมาณสามนิ้ว
โหเยอะนะ
มันเลยต้องบวกเยอะ เยอะไป
บางคนเขาก็ชอบยุบเยอะ
แต่ผมลองแล้วมันมันมันไม่ใช่ผม
อ่ายุบเยอะข้อเสียคือ
จังหวะที่มันลงมาเนี่ยกว่าล้อมันจะทำงานเอาไว้เนี่ย มันมันมีเวลาเยอะนะ
ครับ
กว่าจะยุบออก
อ๋อคือมันแทนที่มันจะปึ๊ดไปเลยมันก็ดีเลย์ฮึบ
ใช่อันนี้ในมุมมองของผมนะ
อ่า อ่าสไตล์ตู่เลยสไตล์ตู่เลย
บางคน บางคนเขาเซตอย่างนี้เขาวิ่งได้ผมอะความคิดผมน่ะผมไม่เคยว่าใครทำผิดนะผมมองว่าอันนั้นสไตล์เขา
ครับ
อันนี้สไตล์เราอย่างคนอื่นเห็นว่าเราทำอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงทำผิด ผมก็ไม่บอกนะผมไม่ทำให้ผิด สไตล์ผมอันนั้นสไตล์พี่
Camber ล้อ
รถ drag ผมว่ามันเป็นบวกหมดนะพี่
อ๋อครับ
เวลาลงมันไม่ได้พอดี
พูดง่ายคืออย่างนี้ปุ๊บเวลายุบมาปุ๊บจะได้ตรง
ใช่ครับแต่ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะปรุงเข้าชอบแบบไหนผมอาจจะไปจบแบบสไตล์ที่เขาทำกันที่เราไม่ใช่สไตล์เราผมอาจจะไปจบตรงนั้นก็ได้ก็ต้องลองเลย
อันนี้ดีกว่า อ่าส่วนใหญ่แล้วตู่ก็รถ drag เนี่ยก็จะเน้นหกสิบฟุตคันนี้ตู่มีเป้าหมายหกสิบฟุตไว้ที่เท่าไหร่
ใช่พี่ คือผมไปวิ่งสนามแรกเนี่ยคันนี้เปิดตัวบุรีรัมย์ผมวิ่ง เก้าจุดสี่
ครับ
หกสิบฟุต หนึ่งจุดสี่
ก็ไม่เร็วนะแจ๋วเลย
ทุกอย่างเกิดจากช่วงล่างสไตล์ผมเฟืองท้ายสไตล์ผม
อืม อ่าเฟืองท้ายสไตล์ตู่เป็นไงเอออยากรู้เหมือนกัน
คือผมเป็นคนขี่เฟืองท้ายสูงผมเป็นคนขี่เฟืองท้ายเบา
ก็คือจับหน่อย
ความหมายของผมคือเบาออกรอบน้อยได้ออกรอบน้อยก็อาจจะไม่ฟรีผมเป็นคนขี่โช้คแข็งผมทำรถคันนี้เสร็จสไตล์ผมผมไปวิ่ง เก้าจุดสี่ หกสิบฟุต หนึ่งจุดสี่
ครับ
พวกกันอ่ะก็คือเขาหวังดีเขาว่าเฮ้ย ต้องนิ่มหน่อยมันจะดีกว่านี้
ไม่ อ่า
เราก็รับฟังเขา
ครับ
อ่ะงั้นนิ่มดู
ปรากฏว่า
เละ
อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกับนิสัยคนขับด้วยตู่เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบออกรอบไม่เยอะมากอ่า
เฟืองท้ายต่ำให้มันไม่ฟรี
อ่า
คือผมเป็นคนซื้อของเนี่ยผมไม่ซื้อทีหนึ่งชิ้นนะ ผมซื้อทีสามทีละห้า
อ่า
เฟืองท้ายต่ำซื้อมาสามลูก
ไล่เลย
ทิ้งหมดเลย ถึงบอกไงมันไม่มีใครทำผิดทำถูก อันนั้นสไตล์เขา
ครับ
สไตล์เรา
อ่า
ตอนนี้กำลังกอกลับมาเป็นสไตล์เราก่อน
อ่า
เดี๋ยวค่อยค่อยให้ปรับเป็นให้มันเข้าที่
ครับอ่า เก้าจุดสี่ นี่ความเร็วเข้าเส้นเท่าไหร่
สองร้อยหกสิบเจ็ดผมว่าเร็วนะรถเพิ่งเสร็จ
เออ
ผมวิ่งบุรีรัมย์ผมวิ่งห้า run ผมวิ่งเก้าสี่แล้วนะ
เออ
run ที่ห้าเก้าจุดสี่ด้วยความที่อยากเร็วกว่าเดิมไง
ครับ
ก็ไล่มันต้องลองอะพี่
อ่า
อะไรไม่ใช่ก็ก็เดี๋ยวปรับปรับใหม่
จะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมตอนนี้
ความแรงอะพี่ ผมเพิ่งเปลี่ยนเทอร์โบเนี่ย
อ๋ออันนี้
จริงๆเป็นเทอร์โบเล็กกว่านี้
ตอนที่วิ่งบุรีรัมย์ไม่ใช่อันนี้
เป็นเทอร์โบเล็กกว่านี้ไซส์หนึ่งผลที่ได้คือ ความเร็วเข้าเส้นมากขึ้น
ครับ
เกียร์สามเกียร์สี่แรงมากแต่เราต้องย้อนกลับไปรถเราออกตัวไม่ได้
ตอน
หนึ่งสองก็วิ่งไม่ได้
อ๋อ
ทีนี้เดี๋ยวต้องกลับไปไล่หกสิบฟุตไปก็โชคดีหน่อยมีพี่ๆ เยอะ
อืม
ช่วยกัน
แล้วในส่วนของเทคโนโลยีที่ใช้กับรถคันนี้ส่วนอื่นๆมีอีกไหมครับ
ว่ามี burn ยางรถจอดอยู่กับที่ ผมย้ำเบรกสามทีสวิตช์ burn ยางทำงาน
ไม่ต้องไม่ต้องกด
ไม่ต้องกด เพราะว่าไอ้แผงสวิตช์ผมอะมันพ่วงกับกล่อง เราไปตั้งเงื่อนไขได้
อืม
แต่ต้องจอดสนิทนะ
ครับความเร็วเป็นศูนย์อ่ะ
ย้ำ อ่าใช่ย้ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บล็อกเลย
ไอเบรกเซนเซอร์ใช่ไหม
ใช่แต่เวลาปลดเราก็ต้องกดสวิตช์ปลดนะ burn เสร็จเนี่ยต้องกดสวิตช์ที่แผงสวิตช์เลยให้มันปลดแต่สวิตช์ตัวเนี้ยก็คือล็อกได้
อ่า อ่า
ถ้าเราไม่ย้ำเบรกสามทีเนี่ยก็ก็ล็อกได้
แต่ว่าเราต้องปลด
ใช่เราต้องปลดปลดที่สวิตช์ตัวนี้
ปลดเอง อ๋อถ้าแต่แต่แต่ถ้าเราไม่ปลดอ่ะสมมติว่าผมแม่งลืมอ่ะ
ไม่ปลดมันก็ล็อกอยู่งั้นนะพี่
อ่า มันก็คาเดกันได้ไหมรถกูไม่ไปวะอะไรเงี้ย
อันนี้ลองทำเล่นเฉย
ครับแล้วก็สวิตช์ burn ยางสมัยก่อนอะ
ครับพี่
ถามว่าถ้าเทียบกับแบบเนี้ย
ผมว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละอันนี้ผมผมว่าง
เรื่องของเรื่องคือลองของ
ลองของ
นั่นเอง ก็ดีไงพูดถึงไม่ต้องไปนั่งกดเนี้ยก็กดแล้วต้องมาย้ำเบรกอีกก็ไม่ต้องก็ย้ำเลยทีเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็ burn ได้เลย
คือคือผมจะเอาไปพัฒนาเป็นนี่คุมขับสี่คันสกายไลน์คันใหญ่ก็ผมอาจจะย้ำเบรกสามทีขับสี่ทำงาน
แล้วปลดก็ปลดมือเอา
จากเมื่อก่อนต้องแยก
อ่า
ต้องเปิดสวิตช์หลายเรื่องอะผมพยายามจะเอากล่องไว้เนี่ยไปคุมขับสี่
อืม
ให้ได้
อ่าแล้วเข้าเกียร์สามแล้วมันปลดเราคุมยังไง
มันจะมีสวิตช์เตะเกียร์สามสวิตช์เนี่ยจะวิ่งเข้ากล่อง
อ๋อก็ซื่อๆเลยพอยัดสามตำแหน่งเนี้ยปึ้งเข้าไปปุ๊บ
ใช่ คือเมื่อก่อนผมมีกล่องใบหนึ่ง
อ่า
พี่เจทำให้
ครับ
ก็ใช้ระบบประมาณนี้แหละ
เออ
แต่เดี๋ยวนี้ แกก็ไม่ค่อยว่าง กล่องก็น่าจะ สามสี่ปีแล้วก็น่าจะ
เราก็อัปเดตของใหม่ไปว่างั้น
ใช่ใช่ใช่ผมผมก็เลยจะลองอย่างนี้ดู
เป้าหมายของคันนี้เวลาที่อยากได้
อยากได้จริงๆเหรอ อยากได้อยากได้แปดดิ
เออก็ก็ก็ได้นะทำไมอ่ะก็คนก็ต้องหวังอ่ะก็นี่
อยากวิ่งแปด
เก้าจุดสี่ แล้วอ่ะเป็นเออก็ต้องหวังสิครับทำขนาดนี้เนาะจะทำอะไรต่อให้มันได้แปด
หวังก็เฉยนะแต่มันยังไม่ได้ ช่วงล่างเลยพี่
อย่างเดียว
ใช่ครับ
ความแรงไม่ต้องไม่อย่ายุ่งกับมัน
ทุกวันนี้โทรหานะพี่อ้วน
อ่า
พี่ทอน
อ่า
หมูรังสิตพี่หมู
เออ
สามคนเนี่ย
ครับ
โทรหาได้ทุกวันนะหลอนมาแล้วเนี่ย
เขาไม่รับโทรศัพท์มึงแล้วแหละตั้งแต่เทปออกเนี่ย
แต่สามคนเนี่ย
ครับ
เขาไปในทางเดียวกัน
แต่เราอาจจะแบบแตกหน่อออกมาสักนิดนึง
ต้องลอง
มันต้องลองนะอันนี้ต้องลอง
ก็เลยเตรียม ช่วงล่างไว้ ตามทั้งสามคนเนี่ย คนหนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่ง
อืม
พี่ทอนนิ่มหนึบ
ลงปุ๊บปุ๊บ
อยู่เลย
อยู่เลย
พี่อ้วนยุบนิดเดียวแล้วออกเลย
อืม
ของพี่หมูนี่ก็ยุบนิดเดียวแล้วหนึบถ่วงเยอะเดี๋ยวต้องไปลองว่าอะไรมันมันใช่กับเรา
อาตู่ถ้าปลายปีนี้มี Souped Up
ครับพี่
ครับตู่เตรียมอาวุธลับคันไหนไปบ้าง
ถ้าขับเองนะ
ขับเองเลย
ผมว่าอย่างน้อยสี่คัน
อ่ะ สี่คันรุ่นไหนบ้างว่ามา
เอส คาร์ Pro ซิก
คันนี้ Pro สองเจ็ดห้า
แล้วก็รถเฟรม
อ่า ตู่โคราช
ดี แม็ก เฟรมสองเจ
ปกปกติแล้วเนี่ยตู่ก็จะขับแต่รถที่เป็น stock body เต็มที่ก็ Pro ซิก
ครับพี่ Super Max ครับเครื่องก็ประมาณสักพันแปด
พันแปด ไม่ใช่พันแปดร้อยซีซีนะพันแปดร้อยม้าอ่า
พันแปดร้อยมา พันแปดร้อยมา ถึงสองพันไม่รู้จะถึงไหมนะ
อ่าผมว่าถึงถึงเพราะเครื่องความจุต้องเท่าไหร่แล้วล่ะ
ครับพี่สามพันสี่อะไรเงี้ยเสื้อมิเนียม
สามพันสี่สองพันม้าซื้อมีเนียมด้วย billet ด้วย
ครับคอยดีมาแล้ว
ครับ
เสื้อสูบกำลังมา
boost เท่าไหร่ดี
คือเจ้าของรถเนี่ยเขาเป็นรุ่นน้องผม
อ่า
เขาบอกว่าเขาอยาก boost สี่บาร์
สี่บาร์หกสิบปอนด์นี่มึง
ใช่
boost เป็นดีเซลเลยนะ
เขาบอกว่าทำไงได้ให้เครื่องเขาเนี่ย boost สี่บาร์คือโจทย์เขามีแค่นี้นะวิ่งเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวว่ากันนะ
Billet อะไรก็ได้ขอกูเห็นสี่บาร์บน dyno แล้วต้องห้ามหลับด้วย
ใช่เขาอยากได้แค่นี้
แน่นอนครับซื้อ billet อย่างเดียวเสื้อเซียงกงไม่รอด
ใช่ครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณตู่โคราชมากนะครับที่วันนี้นะครับเอาเจ้า
ครับพี่
สองร้อยหน้าสิบห้าคันสวยมาให้เราชมกันโอเคขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ รายการใน เอ็ก โอ นะครับ อย่างเช่นโคซิ่ง Amazing Thailand สาระเร็ว เสือเพ่นมีมีวงเล็บแอบโฆษณาแฝงนิดนึงนะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ เอาตู สมมติว่ามีคนเนี่ยดูคลิปนี้แล้วคันเว้ยอ่าขอเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดเก้าสามหกศูนย์สามครับ
ครับผม Facebook ครับ
Facebook ก็ตู่โคราชสอนปัญญา
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษครับ
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะครับ
ตัวแทนนะครับ อย่างแรกก็ Lucas Oil Thailand
ครับ
น้ำมันเครื่อง Racing Gate Link อี ซี ยู ไซหลุน
ครับ
มอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์เป็นยางรถ drift
เออ อูอยู่ที่ไหน แคบๆนิดนึง
ตลาดเทิดไทยโคราช อยู่ติดถนนมิตรภาพเลย
โอ้
ผ่านไปเนี่ยต้องเห็นอยู่แล้ว รถแข่งรถซิ่งผมจอด
จอดหน้าอูเลย
นอกรั้ว
คือไม่เห็นไม่ได้ละ อ่า ต้องเห็น ได้ครับ โอเค ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกัน
เอาดี
เอาเลยเหรอ
เอาเลยโคซิ่งนะ
ก็ซิ่งใช่ไหม ติดสาเลยเมื่อกี้อ่ะ
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
ไม่ได้ไม่ได้